เอ้า
อ้าว
หุยโดนแบน
ไอ้เหี้ย
เอ้าไอคนเดี๋ยวโดนแบนครับ
เอามึงโดนแบน
ดูดิปืนค้างเลย
โดนแบนเลย
อุ้ย
ไหน
เนี่ยโดนแบนอีกแล้วดูดิ
หลังคาหน้าผมเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ย
โห เนี่ยโดนโดนแบนกันรัวๆเลยครับดูผมอุ้ย
前方に敵がいるよ。
อุ้ยนัดเดียวล้มเลยครับน่าจะไม่มีเลือดน่าจะโอ้ยนี่ไงไอตัวโดนแบนจริงด้วยครับอันนี้ไอโปนี่นี่ไงล่ะออกไปซะ ฮึบ ฮึบฮึบ ฮึบฮึบอ่ะ หลบด้วยมีกิ้งหลบด้วยนะครับผมสวัสดีทุกคนเลยนะครับผมยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่เกม PUBG Mobile นะครับผมวันนี้ครับเรามาสุ่มของกันอีกแล้วนะครับแต่ว่าไม่ใช่น้องหมาที่เราเห็นนะมีของมาใหม่ครับในตัวเกม PUBG Mobile นะเป็นชุดแกะครับเรียกได้ว่าเป็นชุดที่สวยแล้วก็ออกแนวน่ารักนะแล้วก็เป็นระดับสีชมพูนะครับน่าจะออกได้ไม่ยากจนเกินไปด้วยนะครับผมวันนี้นะครับเราเติมตังกันมา สองพันห้าร้อย ยู ซี นะครับเดี๋ยวผมจะสุ่มประมาณ สี่สิบห้ากล่องเท่านั้นนะครับเพราะว่าเจ้ากล่องนี้นะครับมันจะมีโควต้าล็อกนะครับอยู่ที่ สี่สิบห้ากล่องหมายถึงว่าเมื่อเราสุ่มครบตามจำนวนเช่น สิบห้ากล่อง ยี่สิบห้ากล่องหรือ สี่สิบห้ากล่องเนี่ยเขาจะล็อกออกของชมพูหนึ่งชิ้นนั่นเองนะครับผมก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากของชมพูในนี้ก็มีแค่ไม่กี่อย่างเท่านั้นนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าวันนี้เงิน สองพัน ของเราจะพอหรือเปล่านะครับสำหรับชุดจะได้อะไรยังไงบ้างฝากกดไลค์กดแชร์แล้วเราไปสุ่มกันเลยครับสำหรับใครนะครับที่อยากจะเติม ยู ซี เกม PUBG Mobile นะครับแล้วยังไม่มีแหล่งที่จะไปเติมนะครับแนะนำเพจบริการเติม ยู ซี ราคาถูก by Wizzard Gaming นะครับเพจนี้นะครับมีโปรโมชั่นมีเติมทุกราคาทุกขนาดพร้อมกับมีของแถมต่างๆมากมายเลยนะครับถ้าเกิดสนใจฝากไปกดติดตามเพจนี้นะครับผมลิงก์อยู่ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับสำหรับกล่องนี้นะครับจะสุ่มสิบกล่องนะครับสามร้อยหกสิบ ยู ซี เท่านั้นแสดงว่ามันเป็นกล่องที่ถูกพอสมควรเลยนะครับเดี๋ยวเราจะสุ่มกันสี่สิบห้ากล่องนะครับอย่างตอนนี้ผมสุ่มไปสิบกล่องนะครับก็รอบแรกก็โอ้โห เกลือฮะรอบแรกนะครับผมต่อไปครับจะเป็นกล่องที่ยี่สิบนะครับกล่องที่สิบห้าจะการันตีออกของชมพูหนึ่งชิ้นนะครับเดี๋ยวเราดูกันว่าจะออกอะไรกล่องนี้จะเป็นการอุ้ยได้เป็นชุดม่วงฮะเดี๋ยวนะแสดงว่ากล่องแรกนะครับสิบห้ากล่องแรกจะเป็นการันตีชุดม่วงนะครับไม่ใช่ชุดชมพูนะครับว้าว นะครับผมนึกว่าการันตีชุดชมพูแสดงว่าค่อนข้างจะเกลือพอสมควรได้มาเซตหนึ่งนะนี่คือเซตที่ผมได้มานะครับเป็นธีมออกแนวแบบว่าอยู่บนเขาบนดอยเลี้ยงแพะนะครับมาฮะต่อไปครับกล่องที่สามสิบนึกว่าสิบห้ากล่องจะการันตีชุดชมพูครับไม่ใช่ครับรอบนี้ครับการันตีอู้ ชุดแกะนุ่มนิ่มครับการันตีออกแน่นอนนะครับผมชุดแกะนุ่มนิ่มออกมาแล้วครับเป็นระดับสีชมพูเลยออกแนวมาสคอตตัวอ้วนนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูสรุปกันอีกทีเนาะว่าจะเป็นชุดแบบไหนและสวยยังไงนะครับผมต่อไปครับกล่องที่สี่สิบครับเดี๋ยวเราจะสุ่มกันให้ถึงสี่สิบห้ากล่องกันเลยปั๊บเข้าไปกดข้ามครับกล่องที่สี่สิบไม่มีการันตีแล้วก็ไม่ออกสักชิ้นด้วยว่าต่อต่อไปฮะเราจะสุ่มกันแค่ห้ากล่องนะครับใช้ครั้งละสี่สิบ ยู ซี ห้ากล่องเท่านั้นนะครับผมเพราะว่าถ้าเกิดสุ่มไปอีกสิบกล่องเนี่ยมันน่าจะเปลืองนะครับโอ้โหเกลือ เกลือสุดๆเกลืออีก เกลือสุดๆรอบนี้การันตีครับ ขอร้อง โบะโอ้โห ชุดเจ้าแกะน้อยครับเป็นการการันตีครับออกแน่นอนครับผมเรียบร้อยฮะออกมาทั้งสองชุดเลยทั้งชุดอ้วนแล้วก็ชุดเซ็กซี่นะครับแต่เสียดายนะพวกเขากับตัวหน้ากากไม่ออกนะครับอันนี้เป็นแบบ guideline แล้วกันนะผมไม่ได้อยากได้เท่าไหร่นะก็สำหรับใครที่กำลังรอของสวยๆอยู่อันนี้ก็ตอบโจทย์นะครับผมเพราะว่ามันมีการันตีด้วยนั่นเองนะเติมไม่แพงครับอย่างของผมเนี่ยเติมมาเก้าร้อยสามสิบบาทนะครับผมก็ได้มาเป็น สามสี่ ชุดเลยรวมทั้งชุดที่เป็นเซตครบด้วยแล้วก็เซตไม่ครบอย่างชุดน้องแกะนะครับผมแล้วก็ชุดน้องแกะอ้วนนะครับเดี๋ยวเราไปใส่ชุดนี้เล่นกันในเกมดีกว่านะครับว่าจะสวยสดงดงามแค่ไหนนะครับผมไปดู gameplay กันได้เลยครับมาครับผมเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผมเดี๋ยวเราเริ่มต้นกันด้วยน้องแกะอ้วนแล้วกันนะครับอันนี้เราสุ่มทีมมานะก็จะมีทางด้านของยูชิ วี เอส Smile แล้วก็ King Cyrus นะครับผมที่แบบว่ากดสุ่มทีมเข้ามาแต่ละประเทศนานาประเทศเลยนั่นเองนะครับผมมาเดี๋ยวเราไปเริ่มเล่นเกมกันดีกว่าครับเดี๋ยวผมเลือกลงเป็นกอนฮัสแล้วกันนะครับบอกเลยว่าเดือดสุดๆนะครับเป็นตรงวงกลมนะครับแล้วก็มีคนโคตรเยอะนะตอนนี้
ဘယ်သူလဲ ကားကြီး အတော့ အိတ်စီ နေ ကား ကြီးရော
รอบตัวเราเต็มไปหมดเดี๋ยวนะโอ้ปืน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 สวย
အေး ဖြစ်ပြီ အေးဖြစ်ပြီ
นั่นเด้อเฮ้ย
အေးကားကြီးအေးဖြစ် ပြီ
เอาหวัดดีเพื่อน
ဘယ်အောင်စင်းလာတော့
อ่า เหมือนเพื่อนเราจะหนีออกไปหมดเลยนะครับไม่มีใครเล่นกับเราเลยโอ้โหหนีหมดเลยเหลือเราคนเดียวขึ้นที่สูงแป๊บมุมนี้จะขึ้นได้นะฮะเราจะมองเห็นทุกทางเลยครับด้านหลังเมื่อกี้มีคนลง วิ่ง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  เรียบร้อยไปเฮ้ย อ่ารักเพื่อนหรือเปล่ารักเพื่อนหรือเปล่าบอกมาคำเดียวรักเพื่อนหรือเปล่าถ้ารักเพื่อนก็มา
ကောင်းလေ
รักเพื่อนหรือ รักเพื่อนหรือเปล่าเรียบร้อย ไปเก็บงานครับทุกคนอยู่ไหนเพื่อนอยู่ไหนอุ้ยทิ้งปืนด้วยอันแน่สวัสดีครับ เรียบร้อยจ้าได้มาสามคิวฮะเริ่มต้นได้สวย เมื่อกี้เหมือนมีเสียงบอทยิงกันตรงนี้ฮะ มันตึมตึมตึมเฮ้ย เดี๋ยวนะใช่ปะ เหมือนผมเห็นซ้ายเอ้ย นี่ไงฮะบอทที่ตามหาเมื่อกี้เหมือนผมเห็นซ้ายแวบหนึ่งนะ ผม ตาฝาดเอ๊ะ รุ่นนี้ไม่มีตาฝาด โอ้โห คิวเดสบึ้มบึ้มคิวเดสบึ้มบึ้มเพื่อน mark ตรงนี้ฮะ แต่ยังไม่เห็นตัวนะเดี๋ยวเรากระโดดต่อยครับแล้วก็เก็บเสียงเอ๊ะ น่าจะอยู่ประมาณ
အဲနောက်မှ လည်းရှိတယ်
Marked a location.
ดาดฟ้าครับ ได้ยินเสียงหลุดมา ระยะใกล้เราจะเป็น เอ เค นะ สวัสดีเพื่อน เรียบร้อยเมื่อกี้เพื่อนยิงมาช่วยมาชุดหนึ่งเหมือนกันนะครับด้วย เอ็ม เจ็ด แล้วก็มีตรงนู้นครับเพื่อน mark เป็น location ใหม่ อุ๊ย ชิปและแต่เพื่อนน่าจะมีชีวิตครับ น่าจะเป็นตี้ใหม่หรือเปล่านี้ ไหนเอ้ย ชุดส้มอุ๊ย อืมอย่าเพิ่งดีกว่าครับถ้าลั่นไปเดี๋ยวเป็นการเปิดจุดเกินไปนะ น่าจะเก็บของอยู่ตรงมุมนี้ เดี๋ยวเราออกซ้ายครับแล้วก็ไปยิงจากฝั่งนู้น ถือปืนพยายาม reflex ไว้ครับเพื่อนเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนลงยัดด้วย เขาไม่มีปืนทั้งคู่ครับ อยู่เอ้ย โอเคเหลือชุดส้มชุดส้มน่าจะอยู่ดาดฟ้า เอา เอ เค ครับระยะกะอะ น่าจะโอเคนะครับตายเพื่อนยิงครบจากระยะไกล ในเมืองน่าจะมีคนครับเพื่อน mark รัวๆเลย น่าอยู่แถวเอ้ย ใช่ปะเอ้ย เสียดายพลาดชุดใหญ่เลยครับอันนี้ เดี๋ยวผมจะเดินเข้าไปครับเพราะว่าเขาน่าจะเล่นอยู่หน้าบ้านแบบบ้านที่เราซื้อของเนี่ยอุ้ยอุ้ย ชีดชิบเป่งแล้วโอ้ยสวยครับเพื่อนยิงน็อกได้ รอแป๊บเพื่อนรอแป๊บอย่าเพิ่งโอ้ยเพื่อนวิ่งไปแล้วชิปชิปชิป
အ ဲ
เอาไฟไปก่อนครับ ถ้าไม่หลบตายแน่นอน
Go, let's go.
เอา เอ เค มาก่อนอุ้ยด้านหลังเหรอชิป แล้วอุ้ยไม่ไม่ไม่ได้ว่ะต้องเอาได้ให้จบครับต้องเอาให้จบต้องเอา หน้าให้จบ
Oh shit, ready, let's go.
แล้วเพื่อนโดนยิงเอ้ยเพื่อนจะตาย แล้วปืนมันดีครับไอ้ตัวเนี้ยมันเอ้ย ชิปชิป ชิปโอ้โหตัวอะไรยังใหญ่แล้วชุดยังใหญ่กำลังไปเพื่อนกำลังไปจับอ๋อ
ဟာ မီဟာမီဟာမီဟာ မီဟာမီ 不是不是，တိုင်းတိုင်း
ชิปเป่งแล้วฮะ
အော်
วิ่งมาทำไมเล่า
ကောင်းတယ်ရေလေး
อุ้ยจะตายจะตายอุ้ยเลือดหมดเลือดหมด ขอเวลานอกขอเวลานอก จะไปไหน
K D five
เอาเพื่อนไปด้วย โอ้ยแล้วมีการคุมอยู่ด้านหน้า แล้วพันยาเสร็จเราต้องออกขวาครับมันน่าจะอยู่ซ้ายนี่เลยครับแต่ไม่รู้มันออกไปหรือยังนะ
ဖိုက်ကျော် နေတော့ ဟုတ် ကို ကကာ တော့အဲ့ တော့ကီးလို့ မရအောင်
ผมเสียดายอุ้ยโอเคเพื่อนตัดไปแล้วครับผมเสียดายว่ะผมช่วยเพื่อนไม่ได้ครับเมื่อกี้ คือพยายามวิ่งไปแล้วครับแต่ว่ามันไม่ได้จริงๆครับ เฮ้ยต้องขอโทษเพื่อนเลยว่ะเอาเสียงพี่เอกไปแล้วกันครับ
ဒီအောင် သုံးထောင့်ငါးရာ
ไหนวะเออนี่
เก้าก่อตูด
သုံးထောင့်ငါးရာ သုံးဆယ့်ကိုး
เก๋าก่อโทษเออคือมันพยายามแล้วอ่ะอีกครั้งหนึ่งแล้วกันครับ
K D five five two
เก้าก่อตูด
တဲ့ ကောင်ရပါ
พยายามแล้วเพื่อนเราพยายามแล้วนะเราขอโทษว่ะ
Not a problem.
อ่า not a problem โอเคคุยกันรู้เรื่องครับเหลือแค่เจ็ดคนนะครับตอนนี้ยังหาที่เหลือ
တော့ ဘက်ကလိုက်ပေးနေ
เอา
คนคนคนใส่ผงและชงเลย
ใส่ผงแล้วชงเลย อยู่ไกลสุดๆ แต่เฮ้ย เดี๋ยวนะ
ဟမ်ပြ တော့မယ်
คนคนคนใส่ผงและชงเลย
เฮ้ย เขาตี้เดียวกันเหรอสามตัว ไม่เดี๋ยว เหมือนคนละคนละตี้หรือเอ้ยนั่นไงคนละตี้จริงด้วยขออุ้ยจะแจม
ကျေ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  ကျေကျေ အော် ငိမ့်ငိမ့်ငိမ့်
ไม่ได้ครับ
คนคนคนใส่ผง
อุ้ยผมสเปรย์ได้เนี่ย
နောက်ကောင် နောက်ကောင်အဲ့
และชงเลย
หามุมดีๆก่อนครับนอนนิ่งๆ
ရှိမှာနောက်ကောင် ဒီ
อุ้ย อุ้ยเพื่อนน็อกได้หนึ่งครับทำดีสุดๆโอ้ยสโมกหนาอุ้ย เหมือนจะเดี๋ยวนะมันโดนยิงเหรอเอ้า ไอ้สองตัวนั้นหมดตี้ครับโดน
ရှိ တာကြီး။
ยู พี เก็บหมดเลยจังหวะนี้แหละฮะจังหวะธรรมชาติ มันอยู่ตรงไหนวะเนี่ยคือเหลือตัวเดียวครับแต่เราไม่ชัวร์น่าจะแอบอยู่ใต้ตีนเรานี่แหละแต่อาจจะออกไปแล้วครับเพราะล่าสุดยิงอยู่ตรงนี้ ใช้ดีๆระเบิดอุ้ยอุ้ยเชี่ยผมเดี๋ยวอ่า สวัสดีพ่อหนุ่มเอาไฟไปหนึ่งเซต พาอุ้ยแล้วเดินดันด้วย ใจเย็นนะเพื่อนมาก่อนเพื่อนอยู่นี่ช่วยด้วยหลบโอเค เอ เค ครับระยะใกล้แรงกว่า เอ็ม โฟร์ อยู่แล้ว ไปหมดเอาหมด reload ด้วย เรียบร้อย Winner Chicken Dinner วู้ เดี๋ยวไปชุดต่อไปกันครับแกะอ้วนไปแล้วนะครับรอบนี้เป็นแกะเซ็กซี่กันบ้างนะครับรอบนี้เรากดมากับคนไทยนะสุ่มมาเหมือนกันมีไอ้บ้านะครับเราคาสแล้วก็คุณบีคาสนั่นเองนะครับกดมาสามคนเลยนะครับสุ่มทีมนี่คือผู้โชคดีของเราในรอบนี้ครับเดี๋ยวรอบนี้เป็นคนไทยนะครับผมจะเปิดไมค์คุยกับเขาหน่อยละกันเนาะเพื่อ
เป็นสาวผู้สาว
ลง hot spring ได้พี่
อ้าวเบอร์สี่เป็นผู้หญิงเหรอครับ
เขานึกว่าผมเป็นผู้หญิงผมตั้งชื่อว่าฝอนอฝนผมว่าผมไม่เปิดไมค์ละตอนแรกก็
ชื่อฝน
อ๋อ
จะเปิด
ผมชนะผมทอง
มาเขามาด้วยกันกับพี่เหรอ
ผมว่าผมจะเปิดไมค์คุยไม่ต้องแล้วฮะเขาคิดว่าเราเป็นผู้หญิงครับเขาจะได้มีพลังเล่นเยอะขึ้น เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เจ้าบอสมานี่ นี่ล่ะซัดไปชุดใหญ่ซะแล้วก็ต้องรีบเก็บงานจะได้เอาแต้มคิวมาให้ฉันเลยเรียบร้อยด้านล่างมีบอทอีกครับโอ้โหแล้วระยะนี้ ยู เอ็ม พี บอกเลยว่ามันจะโอ้โหสุดยอดครับได้มาด้วย โอ้โหกระสุนโคตรช้าย้อยสุดๆชุดนี้มันออกแนวเซ็กซี่เนาะชุดเมื่อกี้มันออกแนวปั่นๆนะครับก็แตกต่างกันนะแล้วแต่ความชอบนะครับส่วนตัวชุดนี้ออกแนวแบบเซ็กซี่น่ารักนะถ้ามีเขาด้วยเขาของแพะของแกะเนี่ยยิ่งสวยนะอันนี้ผมเล่นไวนะทุกคนคือแบบได้ปืนแล้วผมเดินเลยนะครับไม่แบบว่าไปหาคิวนะเพราะว่าด่านนี้มันจะมีสองชีวิตนะถ้าเกิดเราสามารถไปเอาคิวมาได้ต้นเกมเราก็จะได้เปรียบในการที่แต้มเยอะขึ้นนั่นเองนะครับ
เขามีซักซ่าได้เลย ลองดูเขาอยู่เขามีเงินชักแล้ว เฮ้ยผมจะลั่นปืนอยู่นะใคร
การหาคิวนะครับแนะนำว่า
Okay.
เอาเฮีย
ให้หาตามขอบนะเพราะว่าอย่างเนี้ยอย่างหน้าผมเนี่ยก็จะมีบอทตัวหนึ่งนะครับบอทจะเยอะมากๆนะครับเรียกว่าน่าจะมีประมาณ
ไปก่อนเลย
สองถึงสาม ตัวเลย
เฮ้ยเขามีของ skin ลายสวยด้วย
<laughs> เพื่อนเพื่อนงง โอ้โหแล้วเงียบมากครับยังอุ้ย
เฮ้ยผมโดนยิง
เฮ้ยเฮ้ยหลังเข้า
โอ้ยเพื่อนโดน เอ้า
อ้าว
หุ้ยโดนแบน
ไอ้เหี้ย
เอ้าไอ้คนเดี๋ยวโดนแบนครับ
เอาแม่งโดนแบน
ดูที่ปืนค้างเลย
โดนแบนเลย
เออ
สัตว์แม่งโปไอ้เหี้ยว่าแล้ว
เอ้า โอ้ยโดนแบนต่อหน้าต่อตาเลยครับเชด
ไอตัวไหน
เวียดนาม
แบนโคตรไวเกม พับจี สมัยนี้ยังมีอีกนะครับเนี่ยบอกอุ๊ย
มาสวนไปอ่ะคืออะไรอ่ะ
เอ้ยยังมีตัวอยู่อีกนะ
รถครับ
รถมารถมารถมา
อุ้ยบอกเลยนะเล่นเกมนี้นี่ใครใช้โปรไม่น่ารอดนะครับ
มีรถมามีรถมา
แบนไวมาก อันนี้จะเป็นตี้เขาหรือเปล่า
เดี๋ยวหน้าผมเลยว่ะพี่ช่วยผมด้วยตัวเดียว
มันมีเอ้ย
เฮ้ยโอ้โหแม่งไม่ได้โดนเลยว่ะ
รถสี่ ยากยากก่อน
ไม่ทันวะผมไม่ทันวะ
เอ้ยแม่งไอ้เชี่ยแล้วตัวกูติดอะไรวะ
โอ้เพื่อนโดนชาร์จครับแต่น่าจะมีชีวิตอยู่
พี่ตามอีกแล้ว ไอ้ชิบหาย
เพื่อนโวยวายเราต้องอ้อมซ้ายครับเดี๋ยวอ้อมซ้ายแล้วรีเฟก
มันมาตี้หนึ่งอ่ะของมันอ่ะ
มาเลยอ่ะ
ที่หนึ่งเลยเหรอไม่ถึงมั้ง
อะไรนะมือพี่หรอก
เพียวๆไปซะเพื่อนเน้นๆเข้าไป
หมดตี้เลย
เออนี่แหละพี่
เดี๋ยวเบอร์สี่ยิงหมดตี้เลย
เหลือในเมืองครับตรงนี้น่าจะคนละตี้กับตัวโปรนะในเมืองน่าจะยัง
หมดไหม
อยู่สองตัวนี่บนหลังคานี่
หมดหมด
ใช่ครับอุ๊ย
ไหน
เนี่ยโดนแบนอีกแล้วดูดิ
บนหลังคาหน้าผมเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ย
โห เนี่ยโดนโดนแบนกันรัวๆเลยครับดู เดี๋ยวนะไหนวะ
前方に敵がいるよ。
ผมเอ้ย เฮ้ยนัดเดียวล้มเลยครับน่าจะไม่มีเลือดน่าจะโอ้ยนี่ไงตัวโดนแบนจริงด้วยครับอันนี้ไอโปนี่นี่ไงล่ะออกไปซะ แล้วเพื่อนมันอีกตัวหนึ่งน่าจะ
ไอตัวบนหลังคา
ตัวชิดตัวชิดลอง
อยู่แถวนั้นครับ
มันโดนแบนไปแล้ว
เพราะว่า มันชุบเพื่อนขึ้นมาแล้วมันก็น่าจะซุ่มอุ้ย
เอ้า
ชิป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 
โอ้โหแม่งวิ่งหลบไปนู่นอะไรวะนึก
ไหนวะ
Location.
เดี๋ยวในบ้านนี้ผมนึกว่าเพื่อนยิงตายไปแล้ว ไปละ
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้ยตีไอตีนี้จะเป็นตีโปรครับนี่ผมต้องไปชุบเพื่อนว่ะเพื่อนเหลือครึ่งหลอด
เออเนี่ยเพื่อนยิงน็อกแล้ว
เล่นไปเล่นมา
มันบอดมันวิ่งไปหลังพี่
เหลืออยู่เก้าคนครับทุกคนอะไรวะเนี่ย
เอ้ยวงบีบมันก็ต้องวิ่งมาทางนี้ดิวะไอ้ยิงกันเนี่ยไปไหนอ่ะ
โอ้โหหาไม่ เฮ้ย
คนคนคนใส่ผงและชงเลย
อุ้ยพลาด ไม่ตายด้วยอุ้ย เดี๋ยว
เออ โอ้ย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 
หลบมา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 โอเค
ไม่ลากเลยอะ
มีตัวใกล้ได้ไงวะเนี่ยมานี่เลยไอ้ตัวแสบ
ตัว
มานี่เลย น่าจะอยู่ตรงข้ามแล้วก็ อีกอุ้ย
หมดปะหมดปะ
เหมือนจะหมด
ก่อนขึ้นละ
น่าจะหมดครับฝั่งนู้น
ไม่เห็นมันวิ่งแล้วนะ
โอเคหมดฮะเหลืออยู่สองคนสุดท้าย แล้วล่าสุดเหลือตัวเดียวแล้วครับ
ผมก็ยังได้บอกแค่ตัวเดียวเอง
เอ้า ชิเป่ง
ผมยี่สิบยี่หกคิวเองเอ้ยเอ้ยหลัง
หุ้ย น่าจะอยู่หลังตัวสุดท้ายเราขอคิวได้ปะเนี่ยตัวสุดท้ายเนี่ยโอ้โหน่าจะอยู่นอกวงเลยหรือเปล่าเบอร์สามสู้อยู่ครับเอาแล้ววะ
เอาตัวนะ ตัวตัวเลยพี่ผมเป็นกำลังใจให้ผมก็ที่
เบอร์สามจะปิดงาน อุ้ยโดนระเบิด
ไอ้บ้าเอ้ยโดนระเบิด
เอาแล้วโดนระเบิดวงแรง
ดีไม่น็อกอย่างน้อยๆมึงก็เจ็บวงอ่ะกว่ามึงจะเข้ามาได้
เรียบร้อยเบอร์สาม
เฮ้ย
อ่าเองก็เจ็บอะ
อุ้ยโซนแรงไปเปล่า
<laughs>
ผมกดดึงยาแม่งน็อกเฉย
<laughs> น่าจะจบแล้วหรือเปล่าครับครั้งน่าจะเข้าวงไม่ทันด้วยครับศัตรู
เฮ้ยอะไรเนี่ย ไอ้บ้าเอ้ย
โอ้โหเรียบร้อยครับ
เออตายวงไปแล้ว
กำลังก็ตายวง <laughs>
รอบนี้ได้มาแปดคิวนะครับ
มันเข้าไม่ทันหรอก
โอ้อะไรไม่รู้
Victory belongs to
พี่ยา
ครับชุดนี้
us.
ไม่ใช่ชุดนี้สิเกมนี้
โอ้เบอร์สี่แปดคิว
เจอโปรสองตัวแล้วโดนแบนสองตัวเลยครับต่อหน้าต่อตาเลย
We're the best.
ดูชุดเขาด้วยดูชุดเขาด้วยชุดใหม่ล่าสุดเลยกัส
มือ
เฮ้ย
เองเห็นเปล่า
ชุดที่ผมไปดูมาเมื่อกี้ไงชุดแกะ
เอาว่ะ
เออ แกะถ้าอยากได้ชุดกวาง
<laughs> เขารู้ได้ครับว่าชุดใหม่
แพะกับแกะว่าเออแพะกับแกะว่ะ
เฮ้ย
ใช่มีแพะกับแกะผมอ่ะ
พี่ฝนเนี่ยเหรอ พี่ฝน LFF
มีคนรู้จัก <laughs> คนรู้จักผมปะ
พี่ฝนทำไมแกตึงจังเลยพี่ฝน LFF พี่
อ๋อ
<laughs> แล้วรู้จักผมด้วยฮะ ผมว่า สำหรับใครนะครับที่ดูคลิปแล้วยังรู้สึกไม่อิ่มหนำสำราญใจเหมือนมันสั้นเกินไปนะครับสามารถไปติดตามผมได้นะครับที่ live stream สดนะครับในนั้นเรา stream กันยาวถึง ห้าหก ชั่วโมงต่อวันเลยนะครับอยู่ที่ Facebook Fanpage LFF Life for Fun นะครับผมถ้าเกิดอยากจะดูฝากไปกดติดตามให้กับผมด้วยแล้วกันนะครับผมขอบคุณมากครับ